วันนี้เห็นทีใจ
ครับสวัสดีครับบ้านสวนอัธยายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้
เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว
เตรียมงานนะครับเตรียมงานเพื่อที่จะ
ชายคนนี้มีดีอะไร
จัดงาน ฉลอง พรุ่งนี้นะครับฉลองสองนายพันนะครับ
เจอหน้ากันทีไร
นี่หนึ่งนายพันนะครับนายพันหนึ่ง
หัวใจสั่นรัว
ครับ จัดงานกันนะครับตอนนี้ แม่ครัวมาร้องเพลงนะครับ
โอ้ใจ เอ้ยใจ
ปีหน้าเจอกันนะครับโกลเด้นซองนะครับปีหน้าเจอกันแน่นอน
ไม่อยู่กับเนื้อกับ
โกลเด้นซอง ครับภาพบรรยากาศ
เพียงเขายิ้ม
โดยทั่วๆไปนะครับ
ก็เพ้อตัว รักเขาแล้วสิ
และนักร้อง เสียงดีมากนะครับเสียงดีมาก
ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
มีฝ่ายจัดเตรียมสถานที่นะครับจัดเตรียมสถานที่ เอฟ ซี ร้องเพราะมากเลยนะครับวันนี้
โดนไฟน่ะสิ
นักร้องเราสุดยอด
ไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็อ่อนไปเอง
นักร้องดังมาจากกรุงเทพนะครับวันนี้ ใจอ่อนใจอ่อนนะครับ วันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับฝนธนสุนทรนะครับ
โอ้ใจ เอ๋ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
แอล จี Garden Home ยินดีต้อนรับนะครับแขกผู้มาเยือนทุกท่าน
เขายิ้มยั่ว ก็เพ้อตัวรักเขาแล้วสิ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ครับสวัสดีครับ
ใจจึงรุ่มร้อน